ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์วันที่แบบว่าพายุเข้านะคะ บางจังหวัดก็แบบว่าชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น แต่ว่าณตอนนี้จังหวัดกรุงเทพคือฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อฮ้อนหลายขนาดเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังพลังงานกันฟินๆนะคะ นางฟ้าขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่3ใบให้คุณผู้ฟังฟังกันเหมือนแบบว่านะเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติที่ก่อนนอนจะต้องฟังเสียงของเราที่แบบกล่อมให้เธอแบบว่าหลับนอนนอนหลับกันอย่างฟินๆนะคะ topic วันนี้ค่อนข้างที่จะระมุนหัวใจชุ่มชื่นนิดนึงนะคะ ใครกำลังรู้สึกว่าขาดใจถ้าไม่ได้คุยกับคุณ ใครรู้สึกว่าขาดใจแน่ๆเลยถ้าไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขารู้สึกอึนๆ ตุ้มๆต่อมๆในห้วงลึกของจิตวิญญาณของเขา คืนนี้เขาต้องขอฟังเสียงคุณนิดนึงแหละ ใครกันนะเรามาดูกันค่ะ พลังงานไพ่3ใบนะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่าน่ารักมากความเป็น The Sun ใบแรก The Sun นะคะ แล้วก็มี The Empress โอ้โห Major Arcana มา แล้วก็มาแป๊กด้วย3ดาบ ยังไงเนี่ย อ่านยากมาก The Sun High Priestess 3ดาบ พลังงานของใครบางคนที่เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูน้ำมีนกรกฎพิจิก และยังมี3ดาบอีก คนที่อยากได้ยินเสียง อยากคุยกับคุณมากๆ ตอนนี้คือคนที่อยู่ในความลับของคุณหรือเปล่า หรือตัวคุณเองอาจจะแบบว่าอยู่ในความลับของเขา เพราะอะไร เพราะเขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ หรือเขาอาจจะมีใครที่แบบว่าเป็นเจ้าของหัวใจ แต่เขาแอบมาแบบปิ๊งคุณชอบคุณเป็น FC ตัวยงของคุณน่ะนะ อันนะ เขาเลยรู้สึกว่า อุ๊ย ทำยังไงดีอะ หลอยเมียไปเสียตัวเมื่อไหร่ดีนะ ประมาณว่าแบบ แอบมอง แอบส่อง แอบซอมเบิง The Sun แต่ว่ามี The Empress ขั้นกลาง คล้ายๆว่าคนคนนี้ผู้ชายคนนี้หลายใจค่ะ หลายใจ หลายอารมณ์ แล้วก็หลายคนหรือเปล่า แต่คุณเองอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดกับคุณแบบพิเรนพิลั่น เขาคิดกับคุณแบบอยากให้คุณเป็นกิ๊ก เป็นอะไรของเขาที่แบบว่านะ ซ่อนไว้ แต่ยังไงก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ความเป็นสามดาบคุณไม่เล่นด้วย พลังงานค่ำคืนวันนี้นะคะ ใครที่อยากคุยกับคุณมากคือคนที่มีคู่แล้วแต่คิดไม่ซื่อ อยากจะยื้อ อยากจะตื้อน้องนางเนื้อนวลไว้ข้างกาย แต่คุณผู้ฟังไม่เล่นด้วยพร้อมสวบพร้อมหยุมหัว พลังงานคุณผู้ฟังอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะมีชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมที่เข้ามากระรอกกระติด อยากได้คุณเป็นอีกคนนึง เป็นแบบว่าเบบีตะต่อนยอนเป็นในที่ลับๆของเขา แต่คุณผู้ฟังก็พร้อมแบบว่ากรีดร้องด่าตะโกนใส่หน้าว่าไปชิ่วอะไรเงี้ย แก่แล้วยังไม่เจียม พลังงานคนที่อยากคุยกับคุณมากก็คือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เจ้าของอะเป็นอะไรที่ดุดันด้วย แล้วแบบอยากจะมีคุณอีกคนนึง พลังงานคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้หลายใจ อาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีที่คุณเคยรู้จัก แล้วเขาก็เหมือนแบบว่ามา ขายขนมจีบให้คุณว่าแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวคุยกันหน่อยไหม แบบแอบคุยไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ฟังก็ว่าเขา คุณผู้ฟังอาจจะแบบไปสไลด์ แอปหาคู่แล้วไปเจอคนคนนึงว่าแบบโสดนู่นนี่นั่น คุณผู้ฟังอาจจะเผลอใจไปคุยกับเขา แต่มาจับได้ทีหลังว่าเขามีสามีภรรยามีเจ้าของแล้วคุณผู้ฟังก็เลยตัดใจปล่อยจบไล่เขาคืนกลับสู่ธรรมชาติ แต่เขาชอบคุณไปแล้ว พลังงานมันค่อนข้างจะดีฟนิดนึงนะคะ เป็นรักสามเศร้าที่แบบสามดาบที่แบบว่าคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเกือบไปแล้วสินางฟ้าเราเกือบจะเผลอใจให้กับคนนี้ไปแล้วแต่มาคิดได้อะไม่หรอกเขาก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นนะแถมแบบว่ามีเมียติดมีลูกติดแล้วด้วย คุณผู้ฟังก็เลย move on ตัดใจจากเขาได้นะคะ นี่คือพลังงานคือคนคนนี้อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณมากๆเลยพลังงาน3ดาบก็จะเกิดที่13 17 11นะคะ14 18ได้นะคะคนคนนี้อาจจะเคยหย่าร้างมีลูกติดหรือว่ามีภรรยาหรือว่ามีแฟนแล้วอาจจะมาชอบคุณโดยที่แบบว่ายังไม่ได้หมดพันธสัญญาใจของคนเก่าของเขามันเลยทำให้เขาเจ็บปวดคิดถึงโหยหวนอยากเจออยากเสน่หาอยากอธิบายอยากพูดคุยอยากได้ยินเสียงคุณ <coughs> ความเป็นเดอะซันของคุณคุณอาจจะน่ารักมากๆในสายตาเขาแบบเจอไม้งามเมื่อยามขวัญบินเธอช่างงามกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้งอำยิ่งกว่านางในฝันประมาณนั้นเลยคุณเปรียบเสมือนนางในฝันยิ่งกว่านางในฝันที่เขาคาดไว้พอมาเจอคุณสไลด์แพลตฟอร์มโซเชียลเจอคุณแล้วแบบอุ๊ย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 ทำไมถึงได้ถูกตาโดนใจตาประสานตามองคุณถ่างหุบลูกตาคุณรอยยิ้มคุณไรฟันไรผมคุณแล้วแบบโอ้โหทำไมคนนี้ถึงได้เป็นสเปคอะไรขนาดนี้นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ใครที่ want you need you อยากคุยอยากเจอคุณมากๆคือคนที่มีคู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่เจียมเนื้อไม่เจียมตัวไม่เจียมกะลาหัวเลยอยากจะมาสอยเดอะซันอย่างคุณส่วนคุณผู้ฟังก็หันไปเชิดใส่เชิดใส่แบบเลิศๆป๋าคะกลับไปหาเมียดีกว่าค่ะหนูไม่อยากคุยค่ะคุณผู้ฟังปฏิเสธทุกช่องทางไม่ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบส่วนเขาก็แบบเร้าหรือทำมาเป็นแบบกดหัวใจนู่นนี่นั่นทำมาเป็นอยากจะแบบว่าขอคุยขอเคลียร์ขอแบบว่า อยาก offer อย่างนั้นอย่างนี้นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้อาจจะมีใครบางคนที่มีวุฒิภาวะหน้าที่การงานครอบครัวแล้วก็มีธุรกิจมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียบพร้อมแล้วก็อยากจะมีคุณด้วยส่วนคุณผู้ฟังก็ผลักไสไล่ส่งเขาไล่เขาคืนสู่ธรรมชาติที่เขามานะคะ พลังงานค่อนข้างจะดีฟนิดนึงใครที่อยากคุยกับคุณคือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วคนที่ไม่โสดคนที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้จริงในชีวิตจริงของคุณกับเขา คนที่คุณเคยแอบแบบเกือบเผลอตัวเผลอใจให้เขาไป แต่คุณก็คิดได้ move on ได้มีสตินะคะ เขาก็เลยเจ็บปวดอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอยู่ตรงนั้นอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นคือสามดาบเจ็บจริงๆเลยทิ่มหน้าทิ่มหลังทิ่มบนทิ่มล่างโอ๊ยทำไมคำพูดการผลักไสไล่ส่งของคุณที่ไล่เขาออกจากชีวิตเนี่ยมันช่างแสนเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะทำไมคุณถึงมีอิทธิพลต่อเขาขนาดนี้นะเขาเนี่ยทั้งๆที่แบบก็รู้ว่าผิดอ่ะรู้ว่าผิดแต่มันก็ยังทุรังยังดันทุรังที่จะไปรักคุณอยู่นั่นแหละโอ๊ยตัดใจไม่ได้เจ็บเด้อเจ็บเด้อนี่คือพลังงานของใครบางคนที่แบบว่า แอบคลั่งรักคลั่งไคล้อยากคุยกับคุณมากๆไม่ต้องคุยเยอะค่ะแค่ส่งสติ๊กเกอร์หากันแค่ take action แบบทางคำพูดทางคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ชื่นใจแล้วนะคะ เขาไม่รู้หรอก <coughs> ว่าคุณไม่ชอบเขาเหม็นขี้หน้าเขาเกลียดเขารู้สึกรังเกียจเขาด้วยซ้ำคนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีสายบุญแล้วก็มีคนนับหน้าถือตารายล้อมมากมายภรรยาสามีเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยแต่เขาก็ยังเผลอใจมาชอบคุณมาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณก็อย่างที่บอกอ่ะคุณเป็นยิ่งกว่านางในฝันคนที่เขาฝันถึงวาดไว้เขาเจอไม้งามเมื่อยามขวัญบินแบบแก่แล้วทำไมเพิ่งจะมาพบรักกับคุณถ้าเจอตั้งแต่ตอนนั้นที่เขายังไม่แต่งงานยังไม่มีแฟนยังไม่มีภรรยาเขาคงตามจื้อตามตื้อตามยื้อคุณแบบว่าไม่ปล่อยแน่เลยนะคะนี่คือคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสงสารหากแม้นมองพลังงานตามไพ่เขาก็คงน่าสงสารแต่ถ้ามองในชีวิตจริงไม่น่าสงสารค่ะน่าสมน้ำหน้าด้วยซ้ำเพราะว่าคุณผู้ฟังแบบความเป็น The Sun บวก The Empress อะสวยเลือกได้เลยค่ะมีออร่ามีรังสีที่จะฟาดใครก็ได้แล้วคุณผู้ฟังก็อยากจะฟาดเขาให้ออกไปจากชีวิตนะคะพลังงานค่ำคืนนี้กรุบกริบเบาๆใครที่อยากคุยกับคุณมากๆนะคะใครที่ต้องการคุณมากๆก็อาจจะเกิดปีม้าปีลิงปีงูปีหนูปีกระต่ายนะคะปีหมูนะคะแล้วก็ปีแพะเขาอาจจะเกิดวันเสาร์วันพฤหัสวันจันทร์วันอาทิตย์วันศุกร์ได้เขาอาจจะเกิด ใน เลขนะคะ3 71 4 8 12นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครเหมือนแบบว่าก็อย่างที่บอกคุณเกือบแล้วที่จะเผลอใจไปรักกับเขาแต่คุณคิดได้มีสติและดึงตัวเองกลับมาอยู่สวยๆฟาดๆในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะหากแม้ว่า topic นี้ตรงกับใครก็ขำๆก่อนนอนว่ามีคนคนหนึ่งที่คลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หาแล้วก็อยากได้คุณมากๆเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ให้ค่าไม่เอาเขาเพราะเขามีเมียมีสามีมีภรรยามีแฟนอยู่แล้วนะคะคุณก็เลยดีดนิ้วปึ้งไปชิ่วออกไปจากชีวิตเลยไปไกลๆเลยแก่แล้วด้วยกลับเข้าสู่ธรรมชาติเถอะเข้าป่าเข้าดงไปเลยคุณมองเขาเป็นเหมือนแบบว่า เสือสมิง หรือว่าเป็นช้างป่าที่แบบว่าแก่แล้วไม่อยากเข้าใกล้นะคะ เขาอันตรายน่ากลัวสำหรับคุณ ส่วนใครอยากจะได้เขาก็เอาไปเลย แต่คุณไม่อยากได้นะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ ใครที่คิดถึงคุณ want you need you แล้วก็แบบ like you แล้วก็อยากคุยกับ you มากๆ ก็คือพลังงานตามที่นางฟ้าบอกไปนะคะ เขากับคุณอาจจะมีตัว J ตัว B ตัว R ตัว P ตัว Q W นะคะ O M Q นะคะ แล้วก็มีตัว Z นะคะในชื่อนามสกุลนะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมา 3 วัน 3 สัปดาห์ 3 เดือนบวกบวกบวกนะคะ คนคนนี้ถึงได้จมปักดักดานแล้วก็คลั่งรักแอบรักคุณทั้งที่เขาก็มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วนะคะ โอเค happy bye bye นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ